ท่ามกลางความมืดเงียบสงัดทุกประสาทสัมผัสของอีหนิงล้วนแปรเปลี่ยนเป็นชัดแจ้งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อีหนิงคิดดิ้นรนออกจากใต้ร่างของหลัวเซินหยวนทว่าหลัวเซินหยวนกลับกดอีหนิงไว้อีกครั้งแล้วก็บอกว่าตอบข้ามา อีหนิงนึงจึงแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วก็คิดว่านางจะจำไม่ได้ได้อย่างไรว่าหลัวเซินหยวนเนี่ยเป็นสามีทว่าตอนนี้อีหนิงใกล้จะฝืนร่างไว้ไม่ไหวแล้ว แต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็เหมือนกับจะรู้สึกได้จึงประคองเอวของอีหนิงไว้ในทันที ตัวของหลัวอีหนิงเนี่ยก็กระแทกเข้ากับร่างของหลัวเซินหยวน และรอดพ้นจากวิกฤตเอวที่เกือบจะหักไป พออีหนิงเริ่มคุ้นชินกับความมืด จึงสามารถมองเห็นใบหน้าของหลัวเซินหยวนได้ แล้วก็รู้สึกว่าหลัวเซินหยวนในตอนนี้ต่างไปจากเมื่อ1 ปีก่อน โครงหน้าก็ยิ่งหล่อเหลาคมชัด ไรผมเรียบเป็นระเบียบ ยามนี้ท่านใต้เท้าเก๋อเหล่าพรางพรายไปด้วยเสน่ห์อันเปี่ยมไปด้วยอำนาจบารมี อีหนิงไม่เคยสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อน เพราะอยู่ระยะประชิด ริมฝีปากของหลัวเซินหยวนจึงดูคล้ายเปล่งประกายแสงจางๆ จากนั้นอีหนิงก็กล่าวว่าดูเหมือนว่าท่านจะผายผอมลง หลัวเซินหยวนก็เลยกล่าวว่า แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าอ้วนขึ้น อ้วนแบบไม่ใช่อ้วนแบบนั้นนะ แต่ว่าอวบอิ่มขึ้น เพราะว่าอีหนิงน่ะกำลังอยู่ในช่วงให้นมบุตรอะเนาะ และบนร่างเนี่ยก็มีกลิ่นหอมบางเบาของน้ำนมด้วย แล้วหลัวเซินหยวนที่กักขังอีหนิงไว้ในอ้อมแขนอะพอได้กลิ่นนม ท้องน้อยช่วงล่างก็เริ่มเผาร้อนและที่สำคัญอ่ะสองคนนี้ก็ยังร้างรากันไปนานแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะการควบคุมตนเองที่แข็งแกร่งของหลัวเซินหยวน หลัวเซินหยวนคงไม่สามารถพูดคุยกับอีหนิงดีๆได้ ส่วนอีหนิงก็พลันนิ่งค้างไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยถามว่าพี่ชายสามหนึ่งปีนี้ที่ข้าไม่อยู่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ข้างกายมีคนที่ชอบบ้างหรือไม่ ข้ารู้ว่าท่านได้เข้าเน่ยเก๋อและขึ้นเป็นเก๋อเหล่าแล้ว เป็นเพราะข้าหายตัวไปอย่างไร้สาเหตุ ข้างกายของท่านจึงไร้คนดูแล หลัวเซินหยวนเนี่ยก็นิ่งเงียบไปก่อนจะค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมาและกล่าวว่ามีอยู่2-3คนมีแม่นางแซ่เก๋อคนหนึ่งนางมากด้วยความสามารถและรูปโฉม นางมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อข้ามาโดยตลอด ทุกคราที่พบหน้าเป็นต้องแสดงไมตรีจิตข้ากำลังใคร่ครวญว่าควรจะตอบรับนางอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการผิดต่อความรู้สึกอันลึกซึ้งนี้หลัวอีหนิงเนี่ยที่ฟังก็ยิ่งเศร้าใจ นางจำได้ว่าคุณหนูรองเฮอเนี่ยเคยพูดว่าหลัวเซินหยวนกับแม่นางเก๋อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนม และแต่ไหนแต่ไรมาหลัวเซินหยวนก็มีสตรีมาผูกสมัครรักใคร่ไม่ขาดไร้หนทางป้องกัน กระทั่งในอดีตหลัวเซินหยวนยังเคยหลอกใช้ประโยชน์จากพวกนางด้วยซ้ำแล้วอีหนิงเนี่ยก็รู้สึกแสบร้อนที่ปลายจมูกเล็กน้อยทว่ายังคงคลี่ยิ้มออกมาแล้วบอกว่าในเมื่อแม่นางเก๋อเพียบพร้อมไปทั้งความสามารถและรูปโฉมข้าย่อมไม่สามารถเทียบกับนางได้มิสู้ท่านประกาศว่าข้าป่วยตายแล้วแต่งรับแม่นางเก๋อเป็นจี้ซื่อเถิดแม่นางเก๋อชื่นชมหลงใหลในตัวท่านนางย่อมไม่มีทางปฏิเสธท่านไม่ต้องกังวลว่าข้าจะตามรังควานท่านไม่ยอมปล่อยเพียงท่านพบคนที่ดีกว่าข้าเองก็ไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลพูดเสร็จแล้วอีหนิงก็คิดที่จะผลักหลัวเซินหยวนออกไปแต่หลัวเซินหยวนเนี่ยกลับกระชากอีหนิงกลับมาแล้วก็บีบไหล่อีหนิงพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มหยันว่าเจ้าช่างใจกว้างยิ่งนักทว่านี่ไม่ใช่ประจวบเหมาะตรงกับความต้องการของเจ้าพอดีหรอกหรือเช่นนี้เจ้าก็จะสามารถพาลูกไปครองรักกับลู่เจเสียได้ตลอดไปอีหนิงที่ได้ฟังเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของหลัวเซินหยวนเนี่ยแหลมคมร่างของอีหนิงจึงสั่นสะท้านเล็กน้อยน้ำเสียงต่ำเบาแล้วกล่าวว่าหลัวเซินหยวนแต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็ขยับเข้าประชิดอีหนิงแล้วก็บอกว่าวันนี้ทันทีที่เจ้าเห็นข้าก็วิ่งหนีหากไม่ใช่เพราะข้าบังเอิญเห็นเจ้าพอดีชาตินี้ทั้งชาติเจ้าคงไม่คิดจะพบข้าอีกแล้วใช่หรือไม่ อีหนิงที่ได้ฟังเนี่ยลมหายใจก็พลันสะดุดก็เลยบอกว่า1 ปีที่ข้าหายตัวไปท่านทำประหนึ่งไม่มีข้าผู้นี้อยู่ท่านเลื่อนตำแหน่งเข้าสู่เนยเก๋อทั้งยังมีสตรีรู้ใจแล้วข้าจะไปพบท่านได้อย่างไรท่านพ่อได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบที่ชายแดนหลายเดือนมานี้ข้าคอยอยู่ดูแลเขาส่วนลู่เจียเสียก็หายสาบสูญไปในทะเลทรายท่านพ่อตามหาเขาไม่พบในใจก็ยิ่งโกรธแค้นท่านแล้วข้าจะมีหน้ามาพบท่านได้อย่างไรเมื่อหลัวเซินหยวนเนี่ยฟังมาถึงตรงเนี้ยมุมปากก็ปรากฏรอยยิ้มบางแล้วก็บอกว่าเว่ยหลิงโกรธแค้นข้าหรือเขารู้เรื่องที่ข้าขายอาวุธไฟให้กับพวกชนเผ่าหวาล่าแล้วใช่หรือไม่อีหนิงก็ตกใจนะว่าพี่อะรู้ได้ยังไงส่วนหลัวเซินหยวนเนี่ยพอยังเชิงแล้วพบว่าที่อีหนิงไม่มาหาตนเนี่ยไม่ได้มีสาเหตุมาจากลู่เจียเสียท่าทีของหลัวเซินหยวนก็เลยผ่อนคลายลงเล็กน้อยแล้วก็กล่าวด้วยเสียงทุ้มต่ำว่าอาวุธไฟเหล่านั้นนะมีปัญหาเจ้าน่ะเห็นข้าเป็นคนเช่นไรหากข้าสมคบคิดกับศัตรูขายแว่นแคว้นจริงเว่ยหลิงจะยังมีชีวิตอยู่หรือหากข้าคิดถอนรากถอนโคนผู้ใดก็อย่าหวังว่าจะรอดชีวิตอาวุธไฟที่ขายให้กับพวกชนเผ่าหวาล่าเหล่านั้นถูกผลิตขึ้นเป็นการเฉพาะโดยที่พวกเขาน่ะไม่ทันได้สังเกตอาวุธเหล่านั้นจะระเบิดได้ในทันทีมิเช่นนั้นยามนี้พวกชนเผ่าหวาล่าจะเงียบสงบเยี่ยงนี้หรือหากเป็นเพียงการจำศีลในช่วงเหมันพวกเขาคงไม่ถึงขั้นสงบเสงี่ยมเช่นนี้อีหนิงเนี่ยเมื่อได้รับการชี้แนะจากหลัวเซินหยวนก็เลยกระจ่างขึ้นในทันทีแล้วก็คิดว่าตนเนี่ยละเลยจุดนี้ไปเว่ยหลิงเนี่ยยังค้นพบสิ่งนี้ได้แล้วหลัวเซินหยวนเนี่ยจะไม่ทันสังเกตได้อย่างไรและที่สำคัญด้วยตำแหน่งของหลัวเซินหยวนในยามเนี้ยการสมคบคิดกับศัตรูจะก่อประโยชน์อันใดต่อเขาและแน่นอนว่าอีหนิงก็รู้ว่าหลัวเซินหยวนเนี่ยยังพูดไม่หมดเขาต้องมีอะไรปกปิดอยู่เป็นแน่ทว่าเพียงเรื่องที่ชายแดนไม่เกี่ยวข้องกับหลัวเซินหยวนและหลัวเซินหยวนไม่ได้สมคบคิดกับศัตรูขายแว่นแคว้นก็พอแล้วจากนั้นหลัวเซินหยวนเนี่ยก็ปล่อยอีหนิงแล้วก็ไปหาแท่งไฟมาจุดเทียนภายในห้องจึงพลันสว่างขึ้นด้วยแสงสีเหลืองนวลและหลัวเซินหยวนเนี่ยก็เรียกให้อีหนิงมาหาตัวอีหนิงเนี่ยก็ชะงักนิ่งหลัวเซินหยวนจึงมองมาอีกครั้งแล้วก็บอกว่ามานี่อีหนิงก็เลยจำต้องเดินไปเบื้องหน้าของหลัวเซินหยวนและอีหนิงเนี่ยก็จ้องไปที่ปลายหยกที่ห้อยอยู่ตรงเอวของหลัวเซินหยวนฟังหลัวเซินหยวนเอ่ยถามตนด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่าในช่วง1 ปีที่เจ้าหายตัวไปเจ้ารู้สึกว่าข้าปฏิบัติราวกับไม่มีเจ้าอยู่ใช่หรือไม่นั่นเป็นเพราะข้าไม่กล้าคิดถึงเจ้าในระยะเวลา1 ปีมานี้องครักษ์เสื้อแพรที่อยู่ในการควบคุมของข้าแทบจะเหยียบย่ำไปทั่วทุกสารทิศแต่สุดท้ายก็ยังหาเจ้าไม่พบคาแรกที่หาเจ้าไม่พบข้าทำได้เพียงคิดถึงเจ้าตลอดเวลาและต่อมาข้าก็ยิ่งร้อนรนระหว่างที่พูดเนี่ยหลัวเซินหยวนก็ขยับเข้ามาใกล้มือนึงก็เอื้อมมาโอบเอวของอีหนิงแล้วก็ดึงอีหนิงเนี่ยมานั่งพิงขอบเตียงด้วยกันแล้วหลัวเซินหยวนเนี่ยก็กล่าวต่อว่าหลัวอีหนิงเจ้ามักจะคิดเสมอว่าผู้อื่นเนี่ยไม่ได้รักเจ้าสักเท่าไหร่ใช่หรือไม่เจ้าไม่เชื่อมั่นในตนเองหวาดกลัวว่าจะถูกผู้อื่นทอดทิ้งดังนั้นทันทีที่คนผู้นั้นแสดงเค้าลางทำนองนี้ออกมาเจ้าก็แทบจะทนไม่ไหวที่จะกางแขนขาวิ่งหนีจากภายนอกเนี่ยอาจจะมองไม่ออกในเมื่ออย่างไรเจ้าก็เป็นถึงบุตรสาวของท่านอิงกัวกงทั้งยังถูกข้าทนุถนอมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กทว่า เหตุใดเจ้าจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เล่า ความลับอำนาจสังเวชของอีหนิงถูกปลดเปลื้องจนเกลี้ยงเกลาต่อหน้าหลัวเซินหยวน ความลับที่ซ่อนเร้นที่อยู่ที่ลึกที่สุดในหัวใจของอีหนิงไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไป มันถูกแสดงอย่างเปิดเผย มีดแต่ละเล่มล้วนพุ่งตรงเข้ามาหานาง จากนั้นหลัวอีหนิงก็สูดลมหายใจลึกหลับตาลงก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้งแล้วบอกว่าท่านอย่าได้พูดอีกเลย พี่เนี่ยก็เลยบอกว่าจะไม่พูดได้อย่างไร ยามเนี้ยข้าจะบอกกับเจ้าให้หมดเปลือก เจ้าจะได้ไม่ต้องกังวลอีก เพียงแต่เมื่อเจ้าไม่กังวลแล้วต่อไปก็อย่าได้คิดหวาดกลัวข้า แล้วหลัวเซินหยวนเนี่ยก็ขยับเข้าใกล้หูของอีหนิง เอ่ยกับอีหนิงว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าทำอะไรกับเจ้าบ้าง มาข้าจะค่อยๆบอกเล่าให้เจ้าฟัง ในตระกูลหลัวปีนั้นไม่ใช่ว่าข้าเนี่ยให้ทรงจือจับตามองเจ้าหรือ ตั้งแต่ยามนั้นข้าก็หวังว่าจะได้รู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเจ้า ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ยามหลินเหมามาสู่ขอเจ้า ในใจของข้าก็บังเกิดความอิจฉาริษยา จึงย้ายเขาไปทำงานที่ซานตง เฉิงหลางยื่นขาเข้ามาแทรกแซง ข้าก็ยุยงให้เซี่ยอินไปพบกับเหลียนฝู ยืมดาบฆ่าคน เจ้ารู้สึกว่าการแต่งงานของพวกเราเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจหรือ อันที่จริงทั้งหมดนี้ข้าล้วนทุ่มเทแรงกายแรงใจวางแผนอยู่เบื้องหลัง อีหนิงที่ได้ฟังเนี่ยดวงตาก็ค่อยๆเบิกกว้าง ความจริงที่ปรากฏทำให้อีหนิงเนี่ยตื่นตระหนกจนไม่รู้ว่าควรจะกล่าวสิ่งใด และก็คิดไม่ถึงว่าเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นแผนการของหลัวเซินหยวน